โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาเอาตัวรอดจากคุณยายแกนนี่นะครับคุณเอ่อเกมคุณยายแกนนี่ภาคหนึ่งนะครับเออเออเอาเสียงขึ้นก่อน โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงตีนคุณยายแกนนี่นะครับ ต้องเอาเสียงขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาออกทางประตูนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะชนะ หรือจะร่วงนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ผมเล่นเอ่อโหมดง่ายนะครับ ไม่ไม่ได้เล่นโหมดยากเหมือนเหมือนอ่าเหมือนคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเล่นโหมดง่ายๆนะครับผม คือมันแบบว่าโหมดยากมันก็ยากเกินนะครับ โอเคแล้วก็มาเอาเอ่อค้อนก่อนนะครับ เพื่อไปงัดประตูนะครับ
Okay.
ไอเทมหลักเลยนะเนี่ย โอเค ในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็เอาไปงัดประตูนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ ประตูบ้านคุณยายแกนนี่นะครับ เปิดออกมา เรียบร้อย โอ้โห เปิดมาก็ คุณยายมาเลยนะครับ ต้องถอยก่อนนะครับ นี่คือเอ่อไอเทมตัวนี้คือบัตรบัตรรูดรูดอันนี้นะครับผม นี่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 รูดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย นี่ไง
Okay.
มันจะทำให้เราออกได้ด้วยนะครับ โอเค คุณยายก็วิ่งช้านะครับ ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ ผมก็จะมาเอาเอ่อชิ้นส่วนของปืนนะครับ เพื่อมามายิงไอ้นกเนี่ยครับ ไอ้นกที่มันเฝ้า เฝ้ากุญแจบ้านนะครับ อืม
Okay.
เฝ้ากุญกุญแจบ้านนะผมก็จะมาเอาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง เราถ้าเราไปหาเอ่ออาหารมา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 ใส่ก็แบบมันจะเสียเวลาไปนะครับ คือเอาปืนไปยิงง่ายสุดครับ อืม โอเค ในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะเอาลงไปข้างล่างนะครับ ที่ที่รถอยู่นะครับ โอเค ทิ้งลงไป นี่ครับผม เราก็จะเอามาประกอบในนี้นะครับ ไอเทมปืนเนี่ย นี่ไง อีกอันชิ้นหนึ่งเอ่ออยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่นี่นี่โอเค ถ้าใครอยากทำเอ่ออยากอยากให้ผมทำคลิปสอนมาแล้วนะครับคุณตาย ถ้าใครอยากให้เอ่อผมทำคลิปสอนเรื่องเกี่ยวกับ อืม จะว่าไงดีล่ะแบบ เออเอาตัวรอด อืมทางท่อระบายน้ำหรือว่าทางเอ่อ อะไรทางแบบทางรถนะครับหรือว่าทางประตูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในการ หนีเอาตัวรอดจากคุณยายนะครับว่า มันเป็นยังไงนะก็ ก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับมาบอกได้นะครับว่าอยากให้ผมสอน หรือเปล่านะครับ Free Fire ก็สอนไปแล้วนะครับตอนนี้มาสอนคุณยาย เอ่อคุณเกมคุณยายเกนนี่บ้างนะครับ ฟรีฟง Free Fire ไม่ต้องเล่นแล้วครับเกมกากครับ ต้องเล่นเกมคุณยายเกนนี่เท่านั้น <laughs> รอเล่นนะครับรอเล่นนะครับเกมอะไรก็ดีหมดนะครับถ้าเราเล่นเก่งนะครับ
Okay.
ก็ เออเราก็ต้องมาเอาคัมภีร์นี่นะครับเพื่อไป ไปปลด คุณยายอีกคนหนึ่งนะครับที่ถูกมัดโซ่ไว้นะครับ โซ่ตรวนไว้นะครับนี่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 อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมาเปิดห้องลับนี่นะครับนี่ไงครับ ปึ๊บอืม เพราะว่าในตัวคุณยายมันมีกุญแจอยู่นะครับคุณคุณยายก็จะคลานออกมาแล้วก็จะคลาย กุญแจให้เรานะครับแล้วเราก็จะสามารถ ได้กุญแจเปิดห้อง อ่าเปิดท่าเอ่อเปิดห้องท่อระบายน้ำนะครับ เราก็จะเอาอ่ากรรไกรนะครับมามาตัดสายไฟที่มันเชื่อมต่ออยู่นะครับเนี่ยนี่ โอ้โหว่าแล้วได้ยินเสียง เกือบตายนะครับ แต่ไม่เป็นไร คุณยายวิ่งช้านะครับถ้าเป็นโหมดยากเนี่ยคุณยายประชิดตัวเราตั้งนานแล้วนะครับ แต่นี่มันโหมดง่ายไง เติบ เรียบร้อย คุณยายลงมาแล้วนะครับ โอ้ยคุณยายเห็นได้ไงวะปกติน่าจะไม่เห็นนะ เราก็จะอ้อมขึ้นไปนะครับไปเอากุญแจนะครับ นี่ไง มาแล้วนะครับ เราก็จะลงไปท่อทางท่อระบายน้ำนะครับเพื่อไปเอา แตงโมนะครับเพื่อมามาผ่าเอากุญแจ กุญแจสีฟ้าเพื่อมาปลดล็อก เปิดอ่าปลดล็อกกุญแจ ล็อกประตูนะครับ ก็ลงไปเลยครับ ถ้าลงมาก็ระวังแมงมุมอ่าแมงมุมยักษ์ด้วยนะครับ นี่ไงวิ่งตัดหน้าละ โอเคเราก็จะขึ้นไปในลิฟต์นี้นะครับ เพื่อเอาโอ้โห นี่ ขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้ก็ค่อนอ่าค่อนข้างจะจบเร็วหน่อยนะ ต้องเลือกให้ดีนะครับถ้าถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยมันจะมีระเบิดนะครับในข้างข้างในเนี่ย ถ้าถ้าเราเลือกไม่ดีเนี่ยมันมันระเบิดใส่เราเราก็ ไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับ โอ้โห เราก็จะเอาแตงโมไปผ่านะครับ ไปผ่าที่ที่ที่แท่นประหารน่ะ <coughs> โอเค เราก็จะ ทำการ เอากุญแจสีฟ้าไปไข ไปไขกุญแจบ้านนะครับ แล้วก็จะเอากุญแจสีแดงเพื่อหนีออกจากบ้านนะครับ ซึ่งเราได้มาแล้วนะครับ เราไปยิงเอาใน เอ่อในในนกอะครับ คุณยายไม่มานะครับ ทางสะดวกครับ จบนะครับ ก็ชนะ <coughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ช่วงนี้เออไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยครับผม วุ๊บโอ้โห เกือบตกใจหมด